กลับมาช่วงนี้เรามีความสนุกจากช่อง 7HD มาฝากกันค่ะ
ไร่สุขศรีตรังของนางเอกแม็กกี้อาภาดูท่าจะไม่เป็นสุขสักเท่าไหร่แล้วนะคะ โดยเฉพาะเมื่อพอล อ๊อฟ ชนะพลขนทัพชาวแก๊งของแอมพีรวัตรมาพักที่รีสอร์ทแห่งนี้ ซึ่งหวังจะใช้เป็นจุดลักลอบส่งยาเสพติดและสิ่งผิดกฎหมาย เรื่องราวยิ่งวุ่นเมื่อในรีสอร์ทมีคนตายไม่เว้นวัน แถมวิญญาณภูตผียังอาละวาดหนัก งานนี้โจทย์ยากอยู่ที่แม็กกี้อาภาต้องรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในรีสอร์ทของตัวเองค่ะ
เหตุเกิดทุกอย่างนะคะ เรื่องราวมันเกิดขึ้นในไร่สุขสีตัง อยู่ที่ไร่มาตั้งนานไม่เคยเจอผี พอตั้งแต่เพื่อนสนิทเราเข้ามาอยู่ด้วยเนี่ย เจอผีเยอะแยะไปหมดคือรีสอร์ทวุ่นวายมาก มีศพมีคนตายมีคดีฆาตกรรมมีแก๊งแบบ แก๊งที่ดูแบบไม่แก๊งเนี้ยดูไม่น่าปลอดภัยอะ
แก๊งนี้
มาทำแบบมาทำสิ่งไม่ดีในไร่ของเรา
แหมก็รีสอร์ทใครก็อยากพักนะรีสอร์ทเขากว้างใหญ่ขนาดนั้นบรรยากาศ
เจ้าของรีสอร์ทขนาดเนี้ยใครๆก็อยากพัก
นั่นแหละก็เลยจะพามาเยี่ยมชมสักหน่อยนะฮะแต่ถ้ารู้ว่าเจ้าของรีสอร์ทแบบนี้ก็คงไปที่อื่นแล้วแหละ
อ้าวทำไมไงงั้นน่ะ
ก็คือไปช่วยตามหาคือเราสัญญากับเขาไว้แล้วไงว่าจะช่วยก็ต้องทำให้เต็มที่ ก็ไปเจออะไรก็ไม่รู้พาไปเจออะไรแปลกๆเต็มไปหมดเลยเนี่ย
ความสนุกนะคะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะยังไงก็ฝากคู่ของสีตังแล้วก็พี่พอลด้วยนะคะที่เขาทำเป็นไม่รู้จักเราสีตังก็จะมีความแค้นในใจลึกๆเจอกันก็จะฟาดฟันจิกกัดกันตลอดเวลาทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ สองทุ่มครึ่ง เลยค่ะ
อารมณ์คุกรุ่นของออฟกับแม็กกี้ดูท่าจะลงรอยกันได้ยาก คืนนี้มาให้กำลังใจพวกเขากันต่อนะคะ
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันก็คงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah, oh yeah, oh yeah.